ทำอะไรอยู่ครับ เฮีย
จะพังดิครับผม
เต็นท์จะพัง ลมแม่งตีรูนิดเดียวเข้าหมดแล้วอ่ะ
ลมมันโคตรแรงอ่ะ
นี่บรรยากาศของไร่ฝนเทียมนะครับ เราจะไปนอนกันบนเขาลูกนั้น
ครับสวัสดีครับ วันนี้พวกเรา BETCAMP ครับผม
สวัสดีครับ
วันนี้เราจะไปกางเต็นท์กันที่ไร่ฝนเทียมครับ สระบุรี ฝนเทียม แต่ตอนเนี้ยฝนแท้แล้วครับ ตกตลอดทางเลยครับ ตั้งแต่สระบุรีมา
มีอุปสรรคนิดหน่อยฮะแต่มันไม่ใช่ปัญหาของ BETCAMP หรอกครับผม
BETCAMP ต้องทำได้ครับ
แต่มันจะเปียกนะ
ต้องได้สิ
เดี๋ยวเราไปเจอที่ไร่
ฝนเทียม
ครับผม
ทำอะไรอยู่ครับ เฮีย
จะพังดิครับผม
เต็นท์จะพัง ลมแม่งตีรูนิดเดียวเข้าหมดแล้วอ่ะ
ลมมันโคตรแรงอ่ะ
อยู่กันไม่ได้
อยู่ได้ไหม
อยู่ไม่ได้ออกไป เปียกยับเยินหมดทุกอย่างแล้วตอนนี้ ไม่เหลือเลยเลย
แล้วก็ได้เวลาความหิวของผมแล้ว ผมทนไม่ไหวแล้ว ขอจัดก่อนแล้วกันนะฮะ เนื้อ นี่เลย อืม
สันแหลมไดเอท
โคตรดีอ่ะ บอกเลย
ทอดกับเนยทอดกับเนยอันที่สอง
รีบรีบ กุ้งอะไรวะ
กุ้งหมักซอส ซีอิ๊วเกาหลี
มีน้ำจิ้มก็นี่นะ
เอาใส่น้ำจิ้มด้วยเหรอ
เฮ้ยใส่หน่อย ไม่ได้ผ่าน กุ้งเด้ง
เด้ง ที่สามเปิดฝาหม้อขึ้นมา
เย็ดแม่
มาม่าเกาหลีเอ้ยยังไม่ได้คนคนก่อนคนก่อน
กูก็คนนะ
เออ
ทีคนให้หน่อย
นั่นแหละ
โอ้เครื่องข้างบนใช่ไหม
ใช่
อืม
คนให้ทั่วเลยที
นี่ก็คนอยู่นี้ นี่ก็คนเนี่ย
ใส่เนื้อ
ขอชิมน้ำขอชิมน้ำ
ร้อน
อืมร้อน
ใส่
ชัดแล้ว หิว อร่อยอร่อยอร่อย
โชว์โชว์อีกคำนึงโชว์อีกคำนึง อันนี้เนื้อญี่ปุ่นนะครับ ไปซื้อมาจากไอ อี เอฟ อะไรนั่นน่ะ
อือหือ
อันนี้อร่อยจริงหรือเสแสร้งวะไอสัตว์เอ้ย
ร้อน
ร้อนอ๋อโอเค โอเค
อร่อยอร่อยครับ
งั้น สามเมนูครบแล้วครับ
จัดไปกินได้
แด ก
ครับ นี่เป็นบรรยากาศของไร่ฝนเทียมนะครับ ตอนนี้เป็นเวลา ตีห้าเกือบเกือบหกโมงเช้าแล้ว เมื่อวานฝนตก ตอนกลางคืนก็ตกแต่ตกปรอยๆทั้งคืน